สวัสดีครับวันนี้ช่องทาริกุลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับทุกคน เดี๋ยวนี้นะครับ ผมจะเล่น ROV นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าจะสนุกหรือจะมันขนาดไหนก่อนอื่นเลยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้า เราซุ่มเนี่ย
Get ready.
เราก็จะ มีโอกาสในการโจมตีนะครับ
Minions will be deployed in 5 seconds.
โอเคไป
Prepare to engage.
ผมจะซุ่มแล้วทุกคน มาดูกันว่าผมจะชนะหรือไม่ ถ้าชนะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค มาละมาละมาละทุกคน
Pick your battles wisely.
ไปครับ เฮ้ยเจ็บนะเจ็บหนักนะทุกคน เจ็บหนักเจ็บหนัก ทุกคนเนี่ยโอเคครับ ตบยับตบยับ หัว บอลทองอ่ะโอ้โหครับโอ้โหบอดบอลทองโอ้ ต้องรีบออกทุกคนเพราะว่าคลิปเราตายนะทุกคนเดี๋ยวเราไปซุ่มต่อเหมือนเดิมแล้วกันนะเพราะว่า จะได้แบบ โอ้โห นี่จะเข้าไปใส่ ผมเล่นอย่างนี้นะครับคน เกินไป
You have defeated an enemy.
ทุ่มไปแล้วครับ โอ้โหแวนตบยับครับแวนตบยับ เราต้องรีบเกมไปนะทุกคนเราจะได้
Don't worry,
มีโอกาสในการ ชนะ
I've got my ways.
นะครับโอ้โหว่า เราทุกคน
Your team has destroyed a tower.
แตก โอ้ยหัวแตกอะทุกคนดูดิครับโอ้โห อันนี้การไป
Ultimate.
ว่า เขาจะได้ตบ ได้ ตบโอกาสนะทุกคน โอเคมาละมาละ ครับโอ้โห แวนสายตบยับ แรง
Time's up.
Onslaught.
ตายตายตาย
Shut down.
โอ้เหลือจะเชื่อทุกคนจะชนะอยู่แล้วนิดเดียว เดี๋ยวต่อไปผมต้องซื้อจอกของเวทนะครับไม่งั้นผมโดนมันนี้แน่นอนทุกคน โอเคผมเกิดแล้วทุกคน
Minchang Horani Wing.
มาเตรียมตัวเตรียมใจนะครับทุกวันนี้ ต้องชนะแน่นอนทุกคนเชื่อผมดิ ไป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 วันนี้ผมต้องเอาชนะ
You have defeated an enemy.
เอาแล้ว งานเข้าแล้ว
Pick your battles wisely.
87แล้ว ชนะชนะ สวยผมชนะทุกคน โอ้โห
Victory!
ไป ชนะแบบงงๆอะครับทุกคน โอเคนะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับที่ช่องทาริกุลเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะเจอกันใหม่ bye bye ครับ